สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกท่าน สวัสดีวันศุกร์ที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ตอนนี้เวลา 7:35 น.เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ สมาชิกทุกท่าน ทุกๆวันศุกร์ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเคลียร์พอร์ตได้ให้เคลียร์สถานะพอร์ตการลงทุนออกนอกตลาดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีลุ้น อยากมีสนุกสนานติดไม้ติดมือข้ามสัปดาห์ไป ตรงนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ที่จะพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ครับเรามาดูราคาทองคำไปด้วยกันครับ เป็นอย่างไรบ้างสำหรับราคาทองคำในตอนนี้ ในช่วงนี้นะครับคอร์ส New Formula เราของ The Search เราได้เปิดแล้วนะครับ ทุกท่านอย่าลืมครับสมัครกันเข้ามาครับ คอร์สนี้จะพาทุกท่านข้ามผ่านความสงสัยของราคา ความสงสัยของการสถานะการลงทุนต่างๆ จะเคลียร์ทุกความต้องการที่ท่านมีครับ จุดซื้ออยู่ตรงไหน จุดขายอยู่ตรงไหน จุดทำกำไรเทรนเป็นอย่างไร แนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับ New Formula จะบอกทุกสิ่งให้กับตัวท่านแน่นอน อย่าลืมสมัครเข้ามาครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เข้ามารักจะเข้ามาในตลาดนี้แล้วต้องเรียนรู้มีความรู้เป็นของตัวเองนะครับ ครับ ตอนนี้มีสมาชิกมารอมากมายแล้วนะครับ อย่าลืมครับ เข้ามาเรียนคลิปของเราได้แล้ว ไลฟ์สดเราจะเปิดในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ <coughs> ราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูที่กราฟรายสัปดาห์ก่อนเลยครับ กราฟรายสัปดาห์ตอนนี้ครับ บอกให้รู้ว่าแน่นอนครับ sideway ไม่มีทิศทางอื่นเลยครับ ดู RSI ครับ บอกให้รู้ว่าเป็นการ sideway ข้ามไปข้ามมาระหว่างเส้น 50 จุดของ RSI นะครับ หลังจากที่ทำ high ไปที่ 1,877 เหรียญนะครับ ราคาก็ร่วงลงมาแล้วก็มา sideway อยู่บริเวณนี้ sideway อยู่ที่ 1,780 ถึง 1,850 โอ้ sideway กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย 80 เหรียญนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ มัน sideway เพื่อที่จะขึ้นหรือว่าเพื่อที่จะลงตรงจุดนี้นะครับ ก็ต้องตามดูกันไปนะครับ ต้องตามดูกันไป แต่อย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไว้มาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตั้งแต่มกราว่าผมมองมันกำลังทำสามเหลี่ยมนะครับ A B C D E ซึ่ง D Dog เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับที่ 1877 อย่างที่เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับ A ก็คือตรงไหนครับ A ก็คือ 1676 นะครับ B ก็คือ 1916 C 1681 แล้วก็ D dog 1877 ตอนนี้กำลังลงเพื่อทำ E elephant นะครับ นี่คือวิเคราะห์กันมาตั้งแต่มกราแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงเป็นสถานการณ์นี้อยู่นะครับ ส่วนใครจะมองให้แตกต่างจากนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับ ส่วนตัวผมยังคงมองเช่นนี้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นการ sideway นี้แน่นอนครับ ผมก็มองว่ามัน sideway เพื่อที่จะ จบ E Elephant นะครับ ส่วนจะลงหรือจะไม่ลงเพราะว่ามัน sideway ออกข้างเนาะบางครั้งเนี่ย E ก็อาจจะยกตัวขึ้นมาได้นะครับ เราต้องรอดูตรงจุดนี้นะเราไปที่ราย day กันต่อครับ ราย day ครับเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ราคาลงไปทำ low นะครับ ราคาขึ้นมาเนาะจาก 1,753 เหรียญขึ้นมาทำ high ไว้ที่ 1,853 เหรียญนะครับ 1,753 1,853 100 เหรียญพอดีเลยนะครับ ราคาทองที่ขึ้นมาในรอบที่ผ่านมานี่คือ 100 เหรียญพอดีเลยนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาเนาะหลังจากทำ high ทำ low ไว้ที่ 1,780 แล้วก็เด้งขึ้นมา rebound ขึ้นมาในเวลานี้นะครับ ดูแท่งเทียนราย day ครับ แท่งเทียนราย day บอกให้รู้ว่าแนวโน้มจะมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ เพราะแท่งเทียนเป็น pin bar มีหางด้านบนสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ ที่ปิดไปเมื่อวานนี้มีคนขายมากนะครับ ตอนนี้ยังคงมีแท่งวันนี้นะครับ ยังคงแดงต่อนะแดงต่อแล้วมันจะแดงจริงไหมเราไปดูกันต่อที่ time frame เล็กๆ ดีกว่า time frame ใหญ่ยังไม่บอกอะไรกับเราครับ ราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง ราย 4 ชั่วโมงหลังจากที่ ทำ low ที่ 1,779 เหรียญแล้วก็ rebound ขึ้นมาจากสัญญาณ RSI 1+2 สัญญาณซื้อจาก RSI 1+2 ของคอร์ส New Formula ของเรานะครับ เจ๋งมากเลยนะครับจำได้ใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วที่บอกไว้ว่าเกิดสัญญาณซื้อในราย 4 ชั่วโมง 1+2 ของ New Formula เรานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมาจนโอ้โหทำ high ไว้ที่ 1,840 เลยเหรอ เราดูหน่อยครับว่า high เมื่อเช้านี้เท่าไหร่ high เมื่อคืนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ high อยู่ที่ 1,842 เหรียญนะครับ 41.95 41.95 ครับ แล้วก็คือ 42 นั่นแหละนะครับ เด้งขึ้นมาหลังจากทำ low ที่ 1,780 ก็เด้งขึ้นมาทำ high ที่ 1,841 นะครับจุด95 แล้วก็ย่อตัวลงมาตอนนี้ RSI บอกให้รู้ว่าเกิดสัญญาณ Divergence 1+2 ตามคอร์ส New Formula ของเราอีกแล้ว แต่คราวนี้เกิดด้านบนครับ แปลว่ามันเกิดสัญญาณขายหลังจากที่เกิดสัญญาณซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เกิดสัญญาณขายครับ ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ท่านครับ อันนี้พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ แต่ว่าเราอ่านตามอินดี้นะครับเราอ่านตามเทคนิคที่เรามีนะครับ New Formula เราบอกว่าเกิดสัญญาณขายขึ้นแล้วใครที่ได้เรียนรู้ไปแล้วก็จะรู้ว่ามันเกิดสัญญาณขายจริงๆที่ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ คุณยุทธไม่ได้มั่วนะครับ งานนี้อ่านตามอินดี้นะครับเราไปดูกันต่อที่รายชั่วโมง หลังจากราย 4 ชั่วโมงเกิดสัญญาณขาย1+2 ราคาก็ย่อตัวลงมาเนาะตอนนี้อยู่ที่ 1,825 เหรียญนะครับ หลังจากที่ทำ high สูงสุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ 1,841.95 ในกราฟ IDC นะครับ เราไปดูกันต่อที่รายชั่วโมงครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำนะครับขึ้นมาทำ high ที่ 1,841.95 และ RSI เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า RSI รายชั่วโมงนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย จริงๆแล้ว RSI รายชั่วโมงไม่มีอะไร ดังนั้นสัญญาณเนี่ยมันมาจากราย 4 ชั่วโมงนะครับ เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน สัญญาณมันมาจากราย 4 ชั่วโมงครับ สัญญาณที่ให้เกิดสัญญาณขายเนี่ย ส่วนรายชั่วโมงเนี่ยไม่มี divergence นะครับ แล้วก็ไม่มีนะมี over ครับ over มา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง overbought มา 3 รอบ 4 รอบแล้วนะครับ over มา 4 รอบแล้วก็ย่อตัวลงมายังไม่มี divergence แต่ไม่จำเป็นต้องมีครับ เพราะว่าถ้าเป็นการลงจากจุดนี้ที่ 1,841 เหรียญเนี่ย มันก็คือการเด้งขึ้นมาทำ A B C นะครับ จุด C ไม่จำเป็นต้องมี divergence อยู่แล้วนะครับ มัน over ก็โอเคแล้วครับ ตรงนี้รายชั่วโมงบอกว่า over แล้วก็ย่อตัวลงมา RSI หลุด 50 จุดนะ RSI หลุด 50 จุด ตอนนี้อยู่ที่ 37 ยืนยันการหลุดแล้วด้วยนะครับ RSI ยืนยันการหลุด 50 จุดแล้ว แปลว่ารายชั่วโมงบอกว่าลงนะครับ จากเทคนิคมันบอกอย่างนั้นนะครับ RSI รายชั่วโมงก็บอกว่าลงนะครับ ลงต่ออีกนะครับ ตอนนี้เมื่อคืนนี้ลงมาทำจุดต่ำสุดที่ 1,821 นะครับ แนวรับต่อไปอยู่ตรงไหนบ้าง เรามาดูแนวรับแนวต้านกันครับ ในเมื่อมันบอกว่าลงนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ 1,821 เนี่ยแหละครับ แนวรับแรกเลย 1,800 ตีว่า 1,820 ครับ แนวรับต่อไปอยู่ที่ 1,815 โอ้ทีละ 5 เหรียญเลยนะครับ 1,820 แนวรับแรก แนวรับต่อไป 1,815 แล้วแนวรับสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่ 1,890 ครับ หลุด 15 นี่ไป 90 เลยนะครับ สมาชิกทุกท่านระมัดระวังด้วยนะครับ แนวรับ 1,820 กับแนวรับ 1,815 เหรียญจะเอาอยู่ไหมการลงครั้งนี้ ถ้าอยู่ขึ้นต่อ ถ้าไม่อยู่นี่แนวรับถัดไปลึกเลยนะครับ อยู่ที่ 1,790 นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ระวังนะ ระวังแล้วต้องระวังแล้ว เพราะว่าถ้า 1815 กับ 1820 ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นแนวรับได้เนี่ย มันจะลงค่อนข้างลึกนะครับ ไปถึง 1,790 เหรียญเลย ตรงจุดนี้ทุกท่านระมัดระวังพอร์ตการลงทุนของตัวท่านนะครับ ใครถูกทางก็ยินดีด้วย Let Profit Run ใครผิดทางต้องดูแลพอร์ตการลงทุนของตัวเองให้ดีๆนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะ แก้ไขพอร์ตอย่างไรได้ แก้ได้ไหม จะทำอย่างไรต้องวางแผนกับชีวิตและพอร์ตการลงทุนของท่านแล้วนะ ถ้าท่านผิดทางอยู่ โอเค เรามาดูกันต่อครับแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง แนวต้านก็อยู่ที่เดิมครับ 1,841 ตีซะว่า 42 เนาะ 1,842 1,845 1,853 ครับ แนวต้านก็มี 3 แนวครับ 1,842 1,845 และ 1,853 ครับ แนวรับ 3 แนว แนวต้าน 3 แนวตามนี้เลย ขอให้สมาชิกผู้เรียนรู้ทุกๆท่านโชคดีในการฝึกฝนเรียนรู้นะครับ ต้องมีความรู้นะ ไม่งั้นการบริหารพอร์ตการลงทุนของท่านมันจะไม่สามารถบริหารได้เลย ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับราคาเลยนะครับ ดังนั้น New Formula กำลังเปิดอยู่สำคัญมากนะ ซื้อความรู้ซื้อไม่ยากนะครับ อย่าคิดว่ามันยากครับ การสูญเสียให้กับตลาดนั่นสิเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้มันยากครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เสียไปง่ายๆนะครับ ชีวิตต้องมีความรู้ติดตัวในการตัดสินใจนะครับทุกท่าน แล้วเจอกันใน New Formula ครับ เราเปิดแล้วสมัครกันเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ